ก็กราบสวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยว แหล่งธรรมชาตินะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำภู นั่นก็คือภูพานน้อยนะครับ ภูพานน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้ผมก็อยู่ณทางเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม ว่า มีจุดไหนที่ สวยและก็น่าถ่ายรูป กับบรรยากาศที่ ชิลมากนะครับ ผมมาประมาณ ช่วงบ่ายๆนะครับ ผู้คนยังไม่เข้ามา ส่วนใหญ่แล้วผู้คนที่เข้ามาก็จะมากางเต็นท์นะครับ จากที่ได้สัมภาษณ์คนที่เคยมานะครับ เนี่ย นี่ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับ พอเราไปยืน ตรง หน้าผาเนี่ยเราก็จะเห็น ตัวจังหวัดหนองบัวลำภูได้ชัดเจนนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือภูพานน้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศถ้ามาช่วงเช้านะครับ หรือว่ามากางเต็นท์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับ ช่วงเช้าก็อาจจะมีหมอกนะครับ ถ้าใครได้มากางเต็นท์ บรรยากาศก็ถือว่า สวยครับ บรรยากาศสวยงามมากเลย วิวธรรมชาติที่สวยงามครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นตัวจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ แต่ก็จะเป็นหน้าผาที่ ลึกอยู่นะครับ เข้าชมก็ ขอให้เดินด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าจะมีหินที่มีความแตกเนาะ มองไปด้านล่างนะครับนะจะเห็นนะครับตัวโรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะครับ บรรยากาศ ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ผู้คนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ยังไม่มีผู้คนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน เดินขึ้นไป ชมวิวบรรยากาศนะครับ แต่ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ 2 กิโลได้นะครับ จากที่ได้สอบถามคนที่เคยเข้ามา วิวธรรมชาตินะครับที่สวยงามนี่ก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ ให้เราได้สักการะบูชานะครับ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปชมวิวบรรยากาศ บนภูพานนะครับ พระพุทธรูปอยู่ 3 องค์นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ วิวให้ถ่ายรูปก็เยอะนะครับสำหรับใครที่เข้ามา พลาดไม่ได้เลยกับ วิวธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้นะครับ มองลงไปก็จะลึกอยู่นะครับ ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากครับ วิวสวย บรรยากาศดีครับ มองลงไปก็จะเห็นตัวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เนี่ยครับ หินก็จะมีความแตกอยู่นะครับ สำหรับใครที่มาชมก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ มองลงไปก็จะเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยครับ ผมว่าช่วงเช้าน่าจะมีหมอก นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลย สดชื่นครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ขึ้นไปตรงจุดชมวิวนะครับ เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากนะครับ ของ ภูพานน้อยเนาะ ก็จะมีศาลาให้ทุกคนได้นั่งพักนะครับ นี่มีเจ้าหมาด้วย ทำอะไรเพื่อน โอ้นายมาอะไรกันเหรอ ก็มาเที่ยวไง นี่ อันนี้เป็นต้นมะกอกนะครับ มีต้นมะกอกด้วย แต่ไม่มีลูกนะครับ สงสัยเจ้าที่เขาได้เก็บไปหมดละ ต้นมะกอก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปดูจุดชมวิวนะครับ เนี่ยลานจุดชมวิว 409 นะครับ แล้วก็ต้องเดินไปตามสะพานไม้นี้นะครับ ประมาณกิโลหนึ่งได้ครับ รักป่ารักเขารักเราแอดภูพานน้อย สำหรับใครที่กำลังมองหาธรรมชาตินะครับ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามผมแนะนำนี่เลยนะครับ ภูพานน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีวิว ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูป หรือว่า มาช่วงนี้นะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมว่าต้องมีหมอกแน่ๆ เพราะว่าอากาศหนาวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็ช่วงตกเย็นๆก็จะมีพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ตก มานั่งดูพระอาทิตย์ตกชิลๆกับบรรยากาศที่ คลูๆนะครับ บรรยากาศสบายๆ ตลอดสองข้างทางก็จะมีนี่เลย นะครับ มีจุดธรรมชาติที่สามารถที่จะถ่ายรูปได้อย่างสวยงามนะครับเนี่ยมองไปรอบๆก็จะเป็นป่านะครับ หลังจากที่เราเดินมาสักพักนะครับ เราก็จะมาเจอกับ จุดพักเหนื่อยนะครับ มีจุดให้เรานั่งพัก แล้วก็ ดูวิวนะครับ วิวธรรมชาตินะครับ แต่จะไม่เห็นวิว จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตรงนี้ ถ้าทุกคนเหนื่อยก็สามารถที่จะหยุดพักผ่อนได้ก่อนนะครับ หยุดพักผ่อนก่อนแล้วก็เดินต่อครับ เราก็จะเดินขึ้นไปครับ ระยะทางประมาณ1กิโลครับ1กิโล ไม่ไกลครับ ไม่ไกล เราต้องเดินไปดูครับ จุดชมวิวนะครับ พอเดินมาอีกก็จะมาเจอจุดพักอีกนะครับ เป็นจุดพักที่2เนาะ เดี๋ยวผมต้องนั่งพักสักหน่อยละ เดินมาก็ไกลอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่จุดนี้จะมีบรรยากาศนะครับ จุดชมวิว มีวิวให้เราได้ดูด้วยนะครับ เป็นวิวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ มองลงไปมันจะเป็น พื้นที่โล่งกว้างนะครับ เหมาะ ที่จะถ่ายรูปมากตรงนี้ เดี๋ยวนั่งพักสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อ สอบถามเพื่อนนะครับที่มาด้วยกันเขาบอกว่า ระยะทางเหลืออีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงจุดชมวิวนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อเลย นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว พอเราเดินมาสักพักเราก็จะมองเห็นจุดชมวิวแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง นี่เลย บรรยากาศดีมากครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแหล่งท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศสีเขียว สบายตามากๆครับ นี่เลย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว จุดชมวิวหรือว่าลานชมวิว 409 นะครับ บรรยากาศได้เลยครับ ธรรมชาติ มองลงไปนี่ สบายตามากๆครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ ข้างบนก็จะมีศาลานะครับ แต่ข้างล่างก็จะเป็นลานไม้ยาวเลย ให้คนมานั่งถ่ายรูปหรือว่ามานั่งชิลนะครับ บรรยากาศดีครับ สวยครับ สวยสวย มองไปจะเห็นตัวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยก็ว่าได้ อุทยานภูพานน้อยนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภู เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะมีป้ายให้ถ่ายรูปนะครับ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นป่าไม้ เขาก็จะมีจุดชมวิวให้นะครับ นี่เลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นป่าเนาะ นี่เลย บรรยากาศดีมากครับ เย็นสบาย บึงดาวบนดินภูพานน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นลานกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้คนได้มาถ่ายรูปกันนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็น วิวที่สวยงาม ดูแล้วสบายตาครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ มองไป จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ ช่วงเช้าผมว่าน่าจะมีหมอกแน่ๆครับ สำหรับใครที่มาช่วงเช้า แต่ช่วงเย็นๆก็น่าจะมีพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็ จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ สวยงามมากครับ ดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ ถ่ายรูปออกมาเนี่ย สวยแน่นอนครับ สำหรับใครที่สนใจแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานน้อย จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ อันนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้ามาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนี่ย ก็น่าจะได้ดูหมอกแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะพาทุกคนไปชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ